เอาละค่ะ วันนี้นะ ครูก็จะมาอธิบายถึง การคิดคำนวณนะเวลาเราจะคิดคำนวณหาการ ศึกษา การวิเคราะห์สารโดยการลดน้ำหนัก โดยการโดยการวิเคราะห์สารโดยน้ำหนักเนี่ยเราเวลาคิดคำนวณเราจะคิดกันยังไงนะคะ <coughs> ก็อย่างตัวอย่างที่สี่เนี่ยโลหะโจทย์บอกว่าโลหะผสมอลูมิเนียม นำมาหาปริมาณของอลูมิเนียมโดยตกตะกอนกับสารตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้เป็นสารที่ใช้ในการตกตะกอนอันนี้เป็นตะกอน อันนี้เป็นตะกอนนะ แล้วก็บอกว่าสารตัวอย่างสารตัวอย่างหนัก หนึ่งจุดศูนย์สองหนึ่ง กรัม อันนี้ตะกอนตะกอนตัวเดียวกันเลยค่ะตะกอนหนัก ศูนย์จุดหนึ่งแปดหกสอง กรัมให้หาเปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียมในโลหะผสมตั้งต้น พอเราอ่านโจทย์ปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อมันมีโลหะผสมตั้งต้นอยู่นะที่เป็นอลูมิเนียม หนักเท่าไหร่ หนึ่งจุดศูนย์สองหนึ่ง กรัมนะคะแล้วเกิดเป็นตะกอนตะกอนตัวนั้นคือตะกอนตัวนี้ อ่าเห็นไหมคะตัวเดียวกันเห็นไหมหนักเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหกสอง กรัม นะคะ แล้วเขาให้หาอะไรเอ่ยเด็กๆดูนะให้หาเปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียมนะหาเปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียม เราก็ นึกถึงสูตรได้เปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียมก็คือตัวเราต้องการหาอลูมิเนียมเนาะเปอร์เซ็นต์อลูมิเนียม เอ แอล ค่ะก็เอาน้ำหนักของตะกอน หารน้ำหนักของสารตัวอย่าง คูณด้วย A ส่วน B A กับ B เป็นสัมประสิทธิ์นะคะถ้าจำสูตรได้คูณด้วยโมเลกุลของสารที่สนใจหารมวลโมเลกุลของตะกอน วันนี้เราสนใจอะไรเราสนใจอลูมิเนียมนะคะอ่านะเพราะฉะนั้นเราต้องทราบมวลโมเลกุลของอลูมิเนียมและต้องทราบมวลโมเลกุลของตะกอนนะคะเอาละ เราก็มาหามวลโมเลกุลของตะกอนก่อนนะคะเราก็พบว่ามีอลูมิเนียมนะมีคาร์บอน เก้าแต่มีข้างนอกสามแสดงว่ายี่สิบเจ็ดอะตอมนะคะนี่คือคาร์บอน มีไฮโดรเจนหกกับข้างนอกอีกสาม หก สาม สิบแปดนี่มีไฮโดรเจน นะคะต่อไปออกซิเจนออกซิเจนมีหนึ่งกับข้างนอกสามเป็น สามไนโตรเจนนะคะหนึ่งกับสามก็เป็นสามนี่เป็นไนโตรเจนหลังจากนั้นก็คูณกับมวลอะตอมของคาร์บอนมวลอะตอมของตัวไฮโดรเจนเองมวลอะตอมของออกซิเจนแล้วก็มวลอะตอมของไนโตรเจน อันนี้เป็นมวลอะตอมของอลูมิเนียมก็บวกกันก็ได้มวลโมเลกุลของ ตะกอน วางไว้ต่อไปมวลโมเลกุลของสารที่สนใจเห็นไหมคะเราสนใจมวลโมเลกุลของสารที่สนใจกับมวลโมเลกุลของตะกอนนะมวลโมเลกุลของตะกอน เราได้ละต่อไปหามวลโมเลกุลของสารที่สนใจก็คืออลูมิเนียม หาจากไหน เปิดตารางธาตุเลยค่ะ อ่า ครูให้มาแล้วไม่ต้องเปิดก็คือ ยี่สิบหกจุดเก้าแปด นะคะ หลังจากนั้นแทนค่าในสูตร เปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียมคืออะไรเอ่ย เท่ากับน้ำหนักตะกอนหารน้ำหนักสารตัวอย่าง ตะกอนโจทย์บอกน้ำหนักตะกอน น้ำหนักสารตัวอย่าง สารตัวอย่างหนักเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็โจทย์บอก อ่า แล้วก็ A ส่วน B เอ มาดูว่า A กับ B คืออะไร เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นมวลโมเลกุลของสารที่สนใจก็คือมวลโมเลกุลของอลูมิเนียม อันนี้เป็นมวลโมเลกุลของตะกอน แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย มาดู A กับ B ก่อน A กับ B คืออะไร A กับ B คือสัมประสิทธิ์หน้าสารที่เราสนใจกับหน้าตะกอนนะคะ เอามาจากไหน เอามาจากสมการ สมการเอามาจากไหนครูให้ สมการให้มา ถ้าสมการเขียนแบบนี้นั่นแสดงว่าสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง A ก็หนึ่ง B ก็หนึ่งนะคะ อ่า ก็เป็นแบบนี้ อ่า หลังจากนั้นคิดคำนวณตัวเลขก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียมเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็คือคำตอบ นะคะ เราก็จะได้หาเปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียมได้